สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับในการเพาะต้นกล้าของมะเขือเทศนะครับ ก็จะปลูกมะเขือเทศราชินีเนาะสีแดงแล้วก็สีเหลืองนั่นเองครับสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของเดือนตุลาคมเนาะช่วงกลางเดือนพอดีนะครับ ผมก็จะทำการเตรียมต้นกล้า แล้วก็อนุบาลต้นกล้าไว้ก่อนนะครับ พอฤดูหนาวมาถึงแล้วก็จะย้ายต้นกล้าเหล่านั้นลงแปลงปลูกเนาะเพราะว่าการปลูกมะเขือเทศในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยมันจะดูแลง่ายปลูกง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะครับ ก็จะได้ทานผลผลิตเนี่ยก็ช่วงประมาณปลายฤดูหนาว ยาวจนถึงช่วงฤดูร้อนเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะต้นโทรมแล้วก็ทิ้งต้นไปนะครับสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมปลูกผักปลูกผลไม้ทานเองที่บ้านแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และก็เป็นกำลังใจทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมแปลงปลูกมะเขือเทศเล็ก ๆ ของผมนะครับ ซึ่งทำไว้ในช่วงกลางฤดูฝนนะครับ เพื่อรอรับฤดูหนาวเนาะจะได้มีมะเขือเทศทานในช่วงฤดูหนาวพอดีนะครับ ก็เจออุปสรรคปัญหามากมายนะครับสำหรับช่วงฤดูการปลูกช่วงฤดูกาลนี้นะครับ แต่ยังไงก็ไม่ท้อแท้นะครับ ปลูกไม่ได้ก็ปลูกใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมล็ดพันธุ์ของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผมเตรียมเองนะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศราชินีสีเหลืองเนาะแล้วก็มะเขือเทศราชินีสีแดงนะครับ ก็จะปลูกสองสีนี้นะครับ ผมจริงๆมีสีส้มด้วยแต่ว่าเอ่อมันสีก้ำกึ่งกันนะครับ ผมก็เลยอยากจะปลูกแบบสีที่แบบว่ามันแตกต่างกันเนาะก็เลยเลือกที่จะเพาะเมล็ดสองสีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบความพร้อมของเมล็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่ผมเตรียมเองเนาะก็เตรียมแบบลวกๆนะครับ มันก็ยังมีความชื้นอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเพาะขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับสีเหลือง มันจะเหนียวติดกันนะครับ เพราะว่าผมกรองเนื้อเยื่อไม่ดีแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ในในช่วงของปั่นเนื้อน่ะ ผมรีบทำจนเกินไปนะครับ ก็เลยรีบเก็บรีบอะไรแบบมักง่าย มันก็เลยทำให้ชื้นนะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็เพาะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรอบนี้กันนะครับ ว่าขึ้นหรือเปล่าเนาะวิธีการแก้ไขผมก็จะเอาไปคลุกๆกับดินนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปโรยในถาดเพาะของเรานั่นเองนะครับ ส่วนเมล็ดของมะเขือเทศราชินีสีแดงเนี่ยยังไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ชุดนี้นะครับสำหรับปีนี้ผมใช้เสร็จแล้วผมจะทิ้งเลยนะครับ จะไม่เก็บไว้นะเพราะว่าเก็บไว้เนี่ยอายุมันก็จะนานนะ มันก็จะมีผลต่ออัตราการงอกของต้นนั่นเองนะครับเราค่อยไปเตรียมเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับสำหรับรุ่นต่อๆไปจากต้นใหม่นั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็ใช้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไม่เก็บไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเมล็ดพันธุ์นี่ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์นะครับ ตามสายพันธุ์ที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะครับ ชอบอยากกินรสชาติไหนสีไหนก็สามารถสั่งลองมาปลูกได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องดินนะครับ ในการเพาะเมล็ดเนี่ยผมก็จะใช้ดินธรรมดานะครับ เป็นดินที่ขายตามร้าน ขายต้นไม้ปกตินี่แหละครับ ผมจะผสมเป็นดิน ดินอะไรนะดินแกะเผานะครับ แล้วก็ดินก้ามปูนะครับ อย่างละครึ่งห้าสิบห้าสิบเนาะในถาดพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณ นิ้วเกือบนิ้วชี้หนึ่งนี่นะครับ ก็ใช้ดินประมาณนี้ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงของถาดนะครับ เราก็จะได้ดินหน้าตาแบบนี้เนาะมันก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเกลี่ยหน่อยนะครับ ให้เอาตัว ตัวเม็ดแบบนี้ออกไปนะครับ หรือบี้บี้อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เพื่อเป็นการช่วย support ในการงอกของเมล็ดนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเมล็ดพันธุ์ของผมที่เป็นมะเขือเทศราชินีสีเหลืองที่เหนียวติดกันเป็นกะปิแบบนี้นะครับ ผมก็นำมาคลุกดินเนาะเมล็ดมันก็จะอยู่ในดินแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปโรยได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องกลบดิน หรือว่าโรยดินปิดหน้านะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแบ่งนะครับ แบ่งเขตนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกมะเขือเทศราชินีสีเหลือง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือเทศราชินีสีแดงนะครับ วิธีการเราก็หยิบนะครับเมล็ดพันธุ์แบบนี้มาโรยนะครับให้ทั่วเนาะโรยไปเลยนะครับ กระจายกระจายกันไปเลยเนาะแล้วเราค่อยมาเลือกเอาต้นที่แข็งแรงแล้วก็ ที่เราชอบในโอกาสต่อไปเมื่อเข้างอกนั่นเองนะครับ นี่ ทำแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ โรยไปเลยกระจายกระจายนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องสเปซเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเมล็ดไหนมันจะงอกสวยไม่สวยนะ มันก็เป็นการสุ่มไปด้วยนะครับ แต่ว่าที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเมล็ดมันเหนียวนะครับ เราก็เลยต้องเอามาคลุกดินนะครับ แต่ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องโรยดินกลบนั่นเองเนาะและความแตกต่างของการโรยดินกลบกับไม่โรยดินกลบเนี่ยมันก็แตกต่างกันไม่มากนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดของคนปลูกนั่นเองนะครับผมของผมก็แล้วแต่หน้างานนะครับ บางทีถ้ามันเป็นเมล็ดลอยๆเป็นเมล็ดลอยๆอย่างเงี้ยผมก็กลบดินบางๆนะครับ เพื่อช่วยให้ต้นเนี่ยสามารถตั้งตรงแล้วก็งอกได้สวยนั่นเองนะครับ แต่บางทีถ้าดินเราดีเนาะหรือว่าวัสดุปลูกเราแบบไม่แข็งจนเกินไปเนี่ยเมล็ดมันก็สามารถแทงรากลงไปเองได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาคลุกเมล็ดมะเขือเทศราชินีสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินแกะเผานะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่ไม่เยอะ เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือเทศราชินีของเรานะครับ มาโรย เลือกเอาเลยนะครับ อยากปลูกเยอะปลูกน้อยเนาะเดี๋ยวผมจัดมุมกล้องใหม่ก่อนนะครับ ผมก็จะใส่ไป เยอะๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะประมาณสัก น่าจะถึงประมาณร้อยกว่าต้นได้ไหม น่าจะได้มั้งครับ แต่ว่าเราเลือกจริงๆ เลือกปลูกก็ประมาณ ห้าสิบ ยี่สิบ สามสิบ ต้นแล้วแต่หน้างานนะครับ ก็ เพาะเผื่อไว้ก่อนนะครับ มันก็จะมีต้นขึ้นช้าขึ้นเร็ว โตกว่าชาวบ้านบ้างแคะแกรนบ้างอย่างเงี้ยเราก็จะได้มาเลือกถูกนะครับ ว่าเราชอบลักษณะต้นแบบไหนนั่นเองนะครับ ในอนาคตเนาะ เพราะว่าเมล็ดเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้แบบ ปเปลืองได้เลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ผมปลูกสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ชุดนี้เนาะ เพราะว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะหมดอายุเนาะ เราก็จะได้เตรียมใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าสำหรับชุดต่อไปต้นใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับกระบะเพาะเมล็ดมะเขือเทศของเราทั้งสองสีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการรดน้ำให้เขานะครับผมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยเขาในเรื่องของกระบวนการการงอกนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นเมล็ดมะเขือเทศเนี่ยลอยๆแปะๆตามผิวดินนะครับ หลังจากนี้เราก็จะรอเขานะครับ ระยะเวลาในการงอกก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็ความแข็งแรงของเมล็ดด้วยนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ฉะนั้นมันก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับ สามถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ต้องรอกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าช่วงระยะเวลา สามถึงเจ็ด วันเนี่ยต้นเจริญเติบโตขนาดไหนนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ผมก็จะใช้ฝากล่องโฟมนี้นะครับ ไปปิดถาดเพาะเมล็ดของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยแมวน้อยเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะย่ำยีต้นกล้าของผมนี่เสียหายก็ไม่ได้ปลูกกันพอดีนะครับ ผมก็จะทำการปิดถาดเพาะเมล็ดของผมนะครับ ด้วยกล่องโฟมแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับวันนี้ในการเพาะเมล็ดมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวสามวัน ห้าวัน สิบวันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าต้นจะสวยสูงและงอกได้เยอะแค่ไหนนะครับ ตามที่ได้สัญญาเพื่อนๆไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมแปลงปลูกมะเขือเทศที่ผมปลูกไว้ช่วงกลางฤดูฝนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือแปลงปลูกมะเขือเทศของผมนะครับ เป็นแปลงเล็กๆเนาะ ในการปลูกใน พื้นที่จำกัดนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ต้นนะครับ ก็มีรอดบ้างตายบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลเนาะ เวลาเอ่อช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ฝนยังไม่หมดเลย จะขึ้นฤดูหนาวแล้ว จะสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับผม แต่ว่าฝนก็ยังตกหนักอยู่นะครับ เลยทำให้ดินของผมเนี่ยมันอัดแน่นแบบนี้เนาะ รากมันเลยหายใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยมันชะ ตัวเม็ดดินเนี่ยให้ละลายกลายเป็นโคลนนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ผสมปุ๋ยหมักหรือพวกเศษใบไม้อะไรอย่างดิบดีนะ เพราะผมไม่คิดว่าฝนมันจะตกเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มีต้นที่กำลังจะให้ผลผลิตนะครับ คือชุดนี้เล็กๆนะครับกำลังให้ผลผลิต ส่วน ตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับ ให้ผลผลิตเป็นชั้นๆกำลังเขียวนะครับ รอสุกนะครับ ผมก็มีสุกบ้างแล้วเนาะ สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นช่อแบบนี้นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ นี่น่าทานเลยใช่ไหมล่ะครับ ในระหว่างความสำเร็จของเรานะครับ ก็จะมีความล้มเหลวเนาะต้นก็จะตายนะครับ รากเน่านะครับ เป็นโรคนั่นนู่นนี่อากาศร้อนแปรปรวนนะครับ ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้เนาะ แล้วก็ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับสำหรับการปลูกมะเขือเทศคือโรคเหี่ยวเขียวนั่นเองนะครับ วันดีคืนดีนะครับ จากที่เราปลูกสวยๆยืนต้นแบบนี้นะครับ ก็เหี่ยวแฟบแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เกิดจากสมมติฐานได้ประมาณ สองสาม อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคและเชื้อแบคทีเรียเชื้อราที่อยู่ในดินเนาะแล้วก็สภาพภูมิอากาศนะครับ แปรปรวนแดดร้อนบ้างฝนตกหนักบ้างรากเน่าบ้างหายใจไม่ได้บ้างก็เลยทำให้ต้นมะเขือเทศเนี่ยจากที่โตสวยๆนะครับ ก็ยืนต้นตายแบบนี้นั่นเองนะครับ ทั้งที่ให้ผลผลิตของเราเราก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมแซมใหม่เนาะรอโอกาสหนาวมาถึงนะครับ ผมก็จะทำการรื้อนะครับ ต้นที่ไม่แข็งแรงนะครับ ทิ้งไปนะครับ ผมแล้วก็ดูแลต้นที่ รอดนั่นเองนะครับ เพื่อเราจะได้มีผลผลิตทานในช่วงของ ฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับผม และนี่คือผลงานของเรานะครับ หลังจากที่ผ่านไป ห้า วันนะครับ เมล็ดมะเขือเทศ สอง สี คือสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยก็ได้งอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบเลี้ยงก็กำลังกางสวยนะครับ เข้าหาแสงแดดเนาะ เดี๋ยวยังไงวันที่สิบนะครับ เราก็จะมาดูความสวยงามของเขาอีกทีนึงนะครับผม และแล้วนะครับ ต้นกล้าของเราก็อายุครบ สิบ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูชัดๆนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ต้นกล้ามะเขือเทศของเราก็มีใบจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสีแดงนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสีเหลืองนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะทำการอนุบาลต้นกล้าต่อนะครับ ในถุงดำนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูต่อไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ ให้เขาต้นโตนะครับ แล้วค่อยลงแปลงปลูกนะครับสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบและสนใจกิจกรรมในการปลูกมะเขือเทศทานแบบนี้นะครับ ปลูกแบบ home garden ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ